สวัสดีครับ FC ที่รักทั่วประเทศ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุทุกคน และสบายดีครับพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว เอามาพบมาพ้อกันนะครับกับผมกรกาฬสินธุ์ เจอกัน ในเพจ อ.กรพลังเลขนำโชคนะครับมาพบมาเจอกันวันนี้ เป็นวันศุกร์ที่ 10นะครับ มกราคม มาเจอกันธุระเพิ่งมานะครับพอดี กลัวไม่ทันนะ ไม่ทันนะครับ ทักทายกันนิดหนึ่งพี่น้องนะอยู่แถวไหนอย่างไรภาพชัดเสียงชัดบอนอนะครับ ครับชัดเจนนะครับนะรบกวนแจ้ง โดยการ พิมพ์1นะครับภาพเบลอเสียงขาดหายก็พิมพ์0นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทำเพื่อตัวเองนะครับเดี๋ยวจะว่า ไม่พบไม่เห็นนะ ไม่พบไม่เห็น นะครับไม่ได้ยินมา สรุปชุดเต็มให้นะครับห้ามพลาด นะครับ ใครกลัว ไม่มีเวลาดูนะครับก็สามารถแชร์ไปหน้า เฟซตัวเองนะครับนะกลับมาก็ดูย้อนหลังนะครับวันนี้ให้แนวทางฮานอยลาว สำหรับ คราวที่แล้วก็ขออภัยนะครับอาจจะกลับหัวนิดหนึ่งเนาะให้6ออก9นะครับหลังจากมาตัวเน้นเต็มมา หลาย วันนะครับวันนี้มาดูกันนะครับว่าเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ก็สวัสดีครับคุณแมนนะครับเห็นทักทายว่าจะไลฟ์สดไหมพอดีเอาไปธุระมาเนาะเอารถไปเช็ค ครบรอบเช็คระยะ ทางถ่ายน้ำมันเครื่องก็เพิ่งจะเสร็จนะครับเพิ่งจอดรถแล้วก็รีบ มาทันทีนะครับ สวัสดีครับคุณสุรัชนาคุณจำรอง คุณมาดามกุ้งนะครับคุณ พยอมคุณระไมอยู่แถวไหนเนาะพี่น้องพิมพ์พิกัดให้ทราบด้วยเด้อว่ามัน ชัดไหมเนาะนะสวัสดีครับคุณบรรจง คุณรำไพอยู่ รัสเซียอ้าวคือว่าเถอะชัดเจนดีตอนนี้เวลาเท่าไหร่เนาะอยู่ประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับ รอจันอยู่ครับสวัสดีครับคุณแปงอยู่บุรีรัมย์ชัดเจน นะโอเคเนาะชัดเจนนะ อยู่รัสเซียก็ยังชัดเจน นับภาษาอะไรประเทศไทยเนาะ ชัดเจนไม่ชัดเจนหรือภาพเบลอหาดหาย หมุนติ้วๆก็คงจะเป็นเพราะเน็ตของใครของมันละเนาะถ้า สัญญาณเนี้ยนะครับนะถ้า ปลายทางชัดเจนต้นทางคงไม่มีปัญหาเนาะทุกคน นะครับ อยู่คุณทองอยู่กทมก็ชัดมาดามกุ้ง ก็ คุณธิดาภาอยู่นนท์ก็ชัดนะครับคุณอะตอมน้อยโคราชชัดเนาะโอเค ก็สรุปแล้วนะครับชัดเจน โอเอวันนี้เด่นอะไรเอากำลังทักทายกันอยู่พี่น้องใจเย็นๆไหมก็คือ บอกง่ายๆนะพูดง่ายๆที่อาจารย์เข้ามาในไลฟ์สดครั้งแรกก็เช็คความพร้อม นะครับนะต้นทางปลายทางการสื่อสารนะมันก็จะประกอบด้วยผู้สื่อและผู้รับทีนี้นะครับในการออนไลน์เนี้ย ทุกคนเป็นได้ทั้งผู้รับและผู้สื่อ ผู้สื่อหมายความว่าคุณพิมพ์มา อาจารย์ก็จะเป็นผู้รับสารโดยอ่านคอมเมนต์ เข้าใจเนาะ เพราะนั้นสื่ออยู่ข้างเดียวเขาเรียกว่าการสื่อสารสองทางมันจะสำเร็จผลก็คือผู้สื่อและผู้รับเข้าใจตรงกันเมื่อแมนว่า <laughs> เว้าจ่อยๆอยู่ผู้เดียวแล้ว ทีนี้ได้เน็ตตัวเองมันหลุดมันขาดมันติดมันขัดคนอื่นก็ไม่เห็นเพราะนั้นเห็นไม่เห็นก็รบกวนช่วยแจ้งนี่แหละจะสำคัญนะครับก็จะเป็นแบบนี้เพราะเคยมีปัญหาเนาะเคยมาฟันเม็ดเดียว นะบ่อยครั้ง พูดอยู่คนเดียว นะครับออกมาจ่อยก็ไม่มีคนเห็นก็อย่างนี้พอมาดูอีกเครื่องมันก็หมุนจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้มีส่วนร่วมนิดหนึ่งเวลา แจ้งไปเนาะนะมันก็จะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะมันเป็นระบบ AI ได้พี่น้องนะเสร็จปุ๊บ เรามีส่วนร่วมนะมีปฏิสัมพันธ์นะทั้งกดถูกใจทั้งไลค์ทั้งแชร์ทั้งเม้นต์ นะครับมันก็ ไม่พลาดหรอกนะที่สำคัญก็กด ติดตามตั้งค่าเป็นรายการโปรดไว้นะครับแต่อย่าห้าม แชร์ลงกลุ่มนะพี่น้องเด้อนะมันเป็นผลเสียนะ ตอนนี้อยู่รัสเซีย อีก5 นาที9 โมงเช้าอ๋อ วันเสาร์อยู่ด้วยตอนนี้ก็อยู่ประมาณจะบ่ายโมงแล้วพี่น้อง อีก2 นาทีนะ ก็ ขอบคุณนะครับอยู่ ต่างแดนก็ยัง แจ้งผลการรับชมรับฟังให้ทราบนะครับก็ไปเห็นอย่างแน่นอนอยู่ประเทศรัสเซียนี่นะครับ โอเคสรุปชัดเจนหมดเนาะตอนนี้มาเข้าเนื้อหาสาระของเราเนาะทุกคน อันนี้บายเนาะก็ให้ไปแล้วเนาะนะคืออยากให้เห็นพระอาจารย์ฟันถ้าว่าล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์หลายเลยพี่น้อง นะมันเปิดลบด้วยแล้วก็ที่สำคัญมันเป็นเลข ปกตินะสังเกตคนที่อยู่ในห้องแนวทางอาจารย์ตัวเจาะ3ตัวเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งคือตัวกัน ถ้าตัว วิ่งรูดและตัวเจาะเป็นตัวเดียวกันทั้ง3หางนี่ก็คือล้านเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับก็เลย มาข้างนอกเดี๋ยวว่าไม่ทันเดี๋ยวก็เลยรีบส่งเข้า ห้องแนวทางโอ๊ยลืมลงในห้องแนวทางก็คือเรา <laughs> เพราะฉะนั้นก็แจ้งไปเมื่อกี้ทักไปบอกว่าอาจารย์ เพิ่งมาถึงก็สะดวกก็สามารถเข้าดู การไลฟ์สดเนาะเดี๋ยว อยู่ในห้องทำไมเห็นช้าเพราะว่าในจันทร์พุธศุกร์เนี่ยมันก็ ไม่ได้ลงนะพี่น้องก็ลงในนี่บ่ายไปเมื่อกี้ไปอยู่ใน ศูนย์รถก็ส่งนี่บ่ายไปให้ก็เลยรีบ ไม่ได้ดู นะครับ เดี๋ยวก็ไลฟ์สดค่อยส่งให้ก็แล้วกันเนาะ ลาวันนี้นะครับเบิ้งเด้อพี่น้องว่าเป็นตัวใดนะ แต่ที่สำคัญมีอันอยู่ดอกคิดว่าอันเนี่ยในเลขที่อาจารย์ให้ตัวนี้ ไม่เชื่อลองเข้าไปดู <laughs> นะ ลาวนะครับวันศุกร์ วิ่งรูด9ใน1ตัวหนึ่ง ในตัวเจาะเนี่ย มีอันเพอช่วงเย็นอาจไม่รับแต่ไม่รู้ว่าตัวไหน จะไม่บอก <laughs> นะครับเน้นนะครับวันนี้เน้นที่ 9119 และ 9889 นะครับรูดแล้วก็มาจัดตัวคำว่าเน้น ให้นักกว่าหมู่ นะครับว่าแม่นสิเล่นแต่ตัวเน้น ตัดซุ่มอื่นฉิมยังสั่นกับบ่ได้ได้พี่น้องเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะบางทีก็ไปออกตัวที่จัดให้นะตัวเจาะ หรือบางทีในตัวเจาะมันก็ ไปออกตัวไม่เจาะก็ได้แต่มีเลขของเราจังเสีย นะครับ ที่ไม่มีในเลขตัวนี้ก็เบิ่งเอานะ ที่จะไม่มีในเลขของ9เนี่ยก็คือ93ไม่มี94ไม่มี95 96ไม่มี99ไม่มีถ้าเรารูดเนาะมันก็จะมีอย่าง4นะเพื่อความชัวร์แน่นอน นะเล่นหน้ากว้าง นะคือการรูดแล้วมันหนัก เดี๋ยวมันเล่น3ตัว นั่น คุณตั้มตู้ซิ่งเห็นไหม ไม่รับเลยครับ <laughs> ก็เพราะว่าแล้วนั่นแหละ นะมันตรงกับรัฐบาลไทยที่ออกไปแล้วเนาะ นะครับถ้าคนไม่เล่นคงไม่รู้แล้วนะรีบจัดด้วยพี่น้อง นะครับ อันนี้คือส่วนของ แนวทางพี่น้องสปป.ลาวนะลาวรัฐบาลนะครับวิ่งรูด9เด้อเน้นเน้นนะครับ98 89 91 19นะประมาณนี้คือตัวเน้นนะครับเห็นกันแล้วเนาะ ก็ถือว่าโชคดีนะเพราะว่าในห้องแนวทางไม่ได้ลงนะเดี๋ยวพอส่งไปนิดนึง บางคนอาจจะไม่มีเวลาได้ดูหรอกไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวก็ไปเล่นแล้วเล่นไม่ได้เนาะนะครับ ก็ พบเจอกันใหม่นะครับใน วันจันทร์เนาะนะค่อยมาพบมาเจอกันนะครับเพราะนั้นก็ คงจะ พอเพียงเท่านี้นัดดีครับ เจอกันใหม่ครับในวัน จันทร์สวัสดีครับ